สวัสดีครับทุกคน ว้าว โอ้ my god นี่วันนี้เราก็มีของเล่นใหม่ มารีวิวให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับ นี่ โอ้ แม่วัว สีขาว คราว คราว นี่ซิงเกิลมีเพลงด้วยนะครับ โอ้ my god นี่ อันนี้คือกล่องของเขา แล้วนี่ก็เป็นตัวจริง โอ้ ว้าว สวย เดี๋ยวดูรอบๆหน่อยหมุนตัวหน่อยสิ แม่สาวน้อย โอเค เดี๋ยวเราทดสอบโชว์กันเลย เย้ my god โอเค โอ้โอ้โอ้นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนกระต่าย rabbit rabbit ออกมาโชว์ด้วยแล้วกัน อืม นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามีไดโนเสาร์ T-Rex ไดโนเสาร์ โอ้ my god จะเข้าบ้านไปแล้วเหรอ เจ้า T-Rex เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นรถจักรยาน สาวน้อย ปั่นจักรยาน โชว์หน่อยตุ๊ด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 ไปนู่นแล้วทุกคน เฮ้ยเอ้ย ติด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  แม่วัวหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิ โอ้ นี่ โอ้ นี่เจ้าช้างมายืนดูทุกคนนี่ เฮ้ย โอ้ มีช้างมาดูนะครับ นี่ดูซิว่าในบ้านมีอะไร เดี๋ยวเราสำรวจในบ้านนึงโอ้ ว้าว ว้าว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  เฮ้ย นี่มีหนูแฮมสเตอร์ด้วย แฮมสเตอร์ เย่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 นี่หนูแฮมสเตอร์ เฮ้ย กระต่ายทำอะไรน่ะ โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่วันหน้านะครับ บ๊ายบาย